สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ในเมืองชลบุรีค่ะทุกคน เราพาทุกท่านมาเดินตลาดเขาเรียกว่าตลาดวัดกลางนะคะ ทุกคน ตลาดวัดกลางนี่เป็นตลาดขายเสื้อผ้านะคะ ขายของกินของใช้ขายเสื้อผ้านะคะ ขายผ้าขาย เอ่อของเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาชมพร้อมๆกันนะคะ มาค่ะ เรามาดูด้วยกันเลยค่ะ อันนี้คือเราจอดรถเอาไว้อยู่ที่ด้านนอกนะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนอันนี้ลอดช่องวัดเจดนะคะลอดช่องเจ้าอร่อยทุกทีเห็นขายตรงโน้นเจ้าเดียวกันปะ
เรียกกันเขาเมื่อก่อนเขาก็ขายอยู่ตรงนี้
อ๋อแล้วก็มาขายตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ
แต่เปลี่ยนคนขาย
อ๋อเปลี่ยนคนขายลอดช่องวัดเจดนี่คือดังมากเลยนะทุกคนลอดช่องไทยชลบุรีนะคะ ร้านนี้น่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะ ทุกคน ตัวละยี่สิบเก้าบาททุกคนค่ะ เสื้อแขนยาวตัวละยี่สิบเก้าบาท กางเกงตัวละสี่สิบเก้านะคะ ทุกคน กางเกงยีนขายาวก็ตัวละสี่สิบเก้า เป็นเสื้อผ้ามือสอง เราจะเดินข้ามฝั่งมาแล้วนะคะ ทุกคน ฝั่งนี้คือเป็นฝั่งตลาดวัดกลางของแท้แล้วนะคะ ทุกคน ร้านขายผ้าแบบนี้ก็คือจะมีหลายร้านมากค่ะ ผ้าชิ้นสำหรับเอาไปตัดนะคะทำผ้าม่านทำชุดทำผ้าปูโต๊ะอะไรได้หมดเลยค่ะ มีทุกแบบทุกรูปแบบเลยนะคะ ร้านใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นร้านเสื้อผ้าสำเร็จรูป ตลาดที่นี่เขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องอ่าเป็นผ้านะคะ ตลาดขายผ้า จะมีร้านแบบนี้คือเยอะมากเลยค่ะ ที่ตลาดที่นี่นะคะ
หาผ้าอะไรจ้าเล่มไหนได้จ้า
ค่ะ
อะไรจ้าแม่ก่อนจ้า
ผ้าลายดอกแบบนี้ก็คือเขาขายเป็นหลานะคะทุกคน หลาละสี่สิบบาทนะคะ ผ้าซับในหลาละยี่สิบนะคะ อันนี้เป็นชีฟองนะคะทุกคน ผ้าซับกาว ผ้าชีฟองสามเมตรร้อยกับเมตรละสามสิบห้านะคะ ปูแกะ
โอ้ไหมคะแกะใหม่ๆ
อ๋อ ปูแกะน่ากินทุกคน ขายเป็นกล่องกล่องเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้จะแค่สองร้อยบาทค่ะนู่นสามร้อยอันนี้ห้าร้อยห้าสิบ
อืมอ๋อ
อันนี้แกะตัวตัวแบบนี้เลยค่ะเนื้อหวาน
อ๋อ อันนี้ อันนี้ถุงอย่างนี้เป็นกิโลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ ถุงเล็กน้อยหน่อยก็มี
อ๋อ อืม อันนี้เต็มโลเหรอคะ เต็มโลโลเท่าไหร่คะ โลเท่าไหร่คะ
ไข่ล้วนจะราคาหกร้อยห้าสิบแล้วก็มีไข่ผสมเนื้อ
อ๋อ อืม
หกร้อยห้าสิบที่หกร้อยอันนี้แค่สี่ห้าค่ะแน่นทุกตัว
อืมค่ะ ค่ะโอ้ แกะให้ด้วยนั่นน่ะดูสิ
โอ้นี้สดๆเลยนะ
เออ หอมมากเลย อันนี้ข้าวเม่าทุกคน มีข้าวเม่าด้วย มีข้าวเม่า อันนี้ข้าวเม่าพร้อม พร้อมกินเนาะ อย่างนี้เนาะ พร้อมกินเลย อันนี้เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน โอ้ อันนี้หอยดอง หอยดองกุ้งจ่อม
ลองกุ้งจ่อม
หอยดองกุ้งจ่อมปลาจ่อมนะคะทุกคน อันนี้ขนมกงเนาะ ใช่ไหมคะ ขนมกงใช่ไหม ขนมกงห่อหมก
ห่อหมกปัน
โอ้ทุกคนแกงส้ม หอยแมงภู่ทอด อันนี้เป็นก้างปลาทอดกรอบนะทุกคน อันนี้ปลาหวาน
รายการค่ะอาจารย์
ฝรั่ง โซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้าสำเร็จรูป
ไหมเชื่อไหมคะดูก่อนได้
ตัวละสองร้อยก็ไม่แพงนะคะทุกคน ผ้าแบบนี้ไม่ต้องรีดด้วยเนาะ ผ้าแบบนี้ไม่ต้องรีด อ๋อ
มีผ้าสวยๆดูไหมคะ
โอ้ไกลๆนู้นเสื้อลูกไม้ทุกคน เสื้อลูกไม้สวยมากเลย โอ้
อันนี้รู้นะเธอลองสอบถามราคาดูก่อน เพราะว่าถ้าเธอ
เสื้อลูกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย แม่ค้าเรียกให้ไปถ่ายข้างในนะ แต่ว่าเราไม่กล้าเข้าไป สวยมาก ส่วนนี้เป็นโซนเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะทุกคน
ตรงนี้สองร้อย มาเก็บปลายทางไม่ต้องเสียค่าส่ง
อืม เรามาตอนกลางวันนะคะทุกคนตลาดก็จะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังมีของขายอยู่นะคะ โอ้อาหารทะเลร้านนี้ มีเนื้อปลาอินทรีนะคะทุกคน หัวปลาอินทรีนะคะ โหไข่ปลาไข่ปลา หอยลายโลละร้อย
สามโหระพาด้วยนะ
กุ้งตัวใหญ่มาก ตลาดที่นี่เขาก็จะมีทั้งเป็นตลาดสดนะคะทุกคนแล้วก็เป็นตลาดขายผ้าด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะ มีเยอะมาก นี่ก็เป็นโซนแบบว่าเป็นพวกลูกไม้พวกระบายที่เอาไปสำหรับแต่งเสื้อผ้าสำหรับร้านเย็บผ้าเขามาซื้อนะคะ คือถ้ามาที่ตลาดวัดกลางก็คือได้ครบทุกอย่างค่ะ ร้านนี้ร้านขายผ้าใหญ่มากเลยนะคะทุกคน อย่างเงี้ยค่ะขายผ้าอย่างเงี้ยค่ะ เม็ดหนึ่งก็ห้าสิบบาทเองนะทุกคนนะเห็นไหม ลายช้างนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยค่ะ เราขายเป็นหลาขายเป็นหลาใช่ไหมคะ หลาละอ๋อเป็นเม็ดใช่ไหมอ๋อเม็ดละเม็ดละห้าสิบบาท ผ้านะคะเอาไปตัดเอาไปเย็บผ้าเอาไปแบบว่าเอาไปทำตัดเสื้อได้นะคะเม็ดละห้าสิบบาท เห็นทุกคนผ้าลูกไม้สวยๆอย่างนี้เลยนะ แอดยังเคยมาซื้อไปตัดชุดเลยนะคะทุกคน เม็ดละร้อยนะเราซื้อไปสามเม็ดก็ได้เดทชุดหนึ่งแล้วนะเนี่ย เห็นไหมคะสวยมากเลย สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
สีหวานหวานพี่
สีหวานๆสวยๆเนาะเม็ดละร้อย
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยพาสเทลดี
อ่าอันเนี้ยสวย
อันเนี้ยสวยมาก
อืม
เนี่ย
โอ้สีนี้สวย
สวยหรูด้วย
อ่า อ่าเนี่ยสวย
เนี่ย ตัดชุดได้นะพี่
อืมผ้าผ้าดีผ้านิ่มด้วยนะ
ไม่ยืดไม่ย้วยไม่ยาน
ไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่าเป็นลูกไม้ที่แบบว่า
มันไม่คันนะ
คันนะผ้านิ่มมากเลยค่ะเห็นไหมเนี่ย
ร้านนี้ไม่คันด้วย
ดูดิ แค่เม็ดละร้อยเองนะทุกคน เม็ดละร้อยเองค่ะอย่างเงี้ยไปตัดเนาะ
ใช่
อันนี้เม็ดละสี่สิบ โอ้อันนี้สวย บางคนเขาก็เรียกว่าตลาดผ้านะคะแต่เราเรียกตลาดวัดกลางนะคะทุกคน ถ้าคนชลบุรีเขาก็จะเรียกว่าตลาดวัดกลางนะคะเป็นร้านแบบนี้ลักษณะแบบนี้คือแบบเยอะมากเลยค่ะ ถ้าใครมาตลาดวัดกลางเขาก็จะรู้ว่าเออแหล่งขายผ้านะคะผ้าชิ้นผ้าสำหรับเอาไปตัดอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเสื้อผ้าสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มีเครื่อง
ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ผ้ามาเป็นม้วนๆอย่างนี้เลยนะทุกคนเม็ดละสี่สิบบาท นะคะ สวยๆค่ะเนื้อเนื้อผ้าดีเป็นผ้าฝ้ายด้วยนะคะทุกคน ลักษณะ นี้เป็นเหมือนผ้าฝ้ายทอลายนะคะ ทุกคน ทอนะคะเป็นเป็นแบบทอลายเห็นไหมคะ อ่า ลายสวยด้วยนะ ค่ะ มีลายช้างด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะ ทุกคน คือเป็นตลาดลักษณะแบบนี้คือหลายซอยมากยาวไปเลยนะคะ สลับกันไปทั้งเป็น อ่า เป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูป แล้วก็เป็นผ้าชิ้นผ้าม้วนแบบนี้สำหรับซื้อไปตัด ไปตัดเสื้อผ้านะคะ มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลูกไม้ผ้า มีเยอะมากค่ะ เป็นชีฟองเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีนะคะ คือถ้าเกิดเป็นช่างเย็บผ้าของชลบุรีถ้าเกิดมาซื้อผ้าคือต้องมาซื้อที่นี่นะคะ ทุกคน คือพาเดินไม่ทั่วนะคะเดี๋ยวจะพาดูฝั่งอีกฝั่งนู้นก็ยังใช่เลยนะคะ ทุกคนค่ะนู่นนะคะร้านนู้นก็ร้านใหญ่นะคะร้านใหญ่ ตลาดผ้าวัดกลางค่ะ ทุกคน ลายสวยๆนะคะโอ้นี่สวยมากเลยสี สวยมากเลยค่ะ สีหวาน สีหวานสวย อ่า ดอกเล็กๆสวยค่ะ สวยมาก ร้านใหญ่ทุกคนร้านใหญ่ร้านนี้ เดี๋ยวแวะกินแวะซื้อกล้วยปิ้งซะหน่อย ร้านนี้ขายมาตั้งแต่ <laughs> นานมากทุกคน อ่า สามไม้ยี่สิบ เดี๋ยวกินกล้วยปิ้งดีกว่าร้อนไหม <laughs> ร้อน เป็นเงียบๆเนาะ เนี่ยทุกคนดูดิ ดูน้ำน้ำจิ้มกล้วยนะ แบบว่าเดือดปุดๆอย่างนี้เลยค่ะ เดือดปุดๆอย่างนี้เลยอ่ะ อืมดูดูทุกคนดู ต้องตลาดวัดกลางนะทุกคนนะ ร้านนี้อยู่ตรงตลาดวัดกลางนะคะ อยู่ตรงข้ามกับธนาคารไทยพาณิชย์นะทุกคน
โอ้
นี่พี่เขาย่างเอาไว้แบบนี้เลย ย่างไว้แบบเต็มตู้อย่างนี้เลยนะคะ ขายสามไม้ยี่สิบนะคะ เดี๋ยวเราซื้อกันเราชอบกิน
ตะเกียบ
อืม อันนี้เป็นกล้วยอะไรอะคะ
กล้วยน้ำว้าค่ะ
กล้วยน้ำว้าเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้กล้วยหักมุก
อ๋อ ถ้าใหญ่ๆเป็นกล้วยหักมุก
หมดแล้วเหลือแค่นี้
อืมเหลือแค่สองลูก มีมันญี่ปุ่นด้วยนะทุกคน
นี่มันญี่ปุ่น
มีมันญี่ปุ่นด้วย ไป ไปต่อค่ะ ได้แล้ว ที่นี่เขาก็จะเป็นซอยเล็กๆอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นร้านค้าแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ถ้ามึงมึงเก่งจริงมึงทำไมไม่ทำใส่ไอ้วุ้นเส้นละวะ
ค่ะ เดินทะลุออกมาแล้วนะคะทุกคน จริงๆอะแต่คือตลาดใหญ่มากนะคะ เราก็ให้ดูเป็นบางร้านนะคะ เดี๋ยวจะเดินกลับไปที่รถแล้วค่ะ คนชลบุรีเขาจะรู้จักกันในชื่อของตลาดวัดกลางนะคะ ทุกคน เป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็มีของขายเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผ้านะคะ ผ้าตัดเสื้อนะคะ ผ้าเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตลาดสดด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้ผ้าพวกผ้าที่เป็นเอาไปใช้ตัดเสื้อผ้าหรือว่าเอาไปใช้ในงานต่างๆนะคะ ก็มาที่ตลาดวัดกลางได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะทุกคน ไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ